หน่อยเออ
ไม่ต้องละหนูถ่ายวิดีโอละ
เออ นี่หวีผมปัดผม
ไหนคุยกับพี่หอมเนี่ย ไปเร็ว แน่ อายเขาลูก อมขี้มืออ่ะ
ไปอมมือ ไปอมมือ เอ้า เนอะ ยิ้มหน่อยไอ้หนูยิ้มหน่อยยิ้มเร็วนี่นี่ นี่ เชะ เอ๊ะดิคุยดิ คุยได้
แมมแมมแล้ว
แม่แม่จ๋าชาดิ
แมมแมมจ้าจ้าจ้า
จ๋าจ้า จ๋าจ๋าจ้าไก่ดิไก่ดิ
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ไก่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 กุ๊กไก่ดิ
กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่
กุ๊กไก่ จ๋าจ๋าจ้าดิ พ่อดิ พ่อ
<laughs>
แม่เด็กดิ จ๋าจ๋าจ้าเออจ๋าจ๋าจ้า
เออคุยคุย
ไอ้หนูคุยกับมันดิ ไม่ค่อยคุยกับมันน่ะคุยกับมันน่ะ ไอ้ตั้นอย่างนู้นอย่างนี้คุยกับมัน ไปคุยทางนี้ดิไปคุยข้างหลังมันจะไปเห็นอะไรนะคุยข้างหน้านี่
นี่อยู่ทางนี้นะลูก
มาคุยข้างหน้าอย่าคุยข้างๆมันจะได้มองกล้อง มาคุยข้างหน้าร้องหน้านี่ จะได้มองกล้อง
ระวังโดนน้อง
อันนี้บอกให้มาคุยตรงนี้มันก็ไม่นั่นเลย เอ๊ะนะจ้าจ้า
อย่า ไปโดนมืองั้น
เอ๊ะ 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 ไอแล้ว เด็ดน้ำลายไอ ไอด้วย ขัด
ฝ่ามืออรหันต์ดิลูกฝ่ามืออรหันต์
ยกนิ้วเอ๊ะ เนาะ ชูมือ ชูงี้ ชูงี้
ปะกันเร็วปะกันปะ
ชูอย่างงี้
ปะเร็ว
ชูมือขึ้นยกมือ5 นิ้ว เร็ว ไอ้หนูยกให้มันดูนะ ยก เออนะปล่อยเอ๊ะยกมือหน่อย เอ๊ะมันเคาะกันแหละมันเคาะ จะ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 จริงจะจะจริงจะ
<laughs>
จะจริงจะจะจริง
เห็นแต่ฟันสองซี่เลย
จะจริงจะจะจริงจะเอเอเอสิเออเออเออคุยแล้วเออเออ เออ
ต้องปล่อยตามอารมณ์ อารมณ์ของฉัน เออ